ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะคนดีมีคุณธรรมในประเทศไทยมีเยอะๆเยอะๆมากค่ะต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์เศรษฐกิจสังคมทุกคนเริ่มกังวลว่าโอ๊ยทำไมหันไปทางไหนก็มีแต่เรื่องไม่ดีมีแต่คนไม่ดีเหรอรอบตัวเราประเทศไทยจะต้องย่ำแย่เหรอไม่จริงค่ะคนดีมีมากกว่าค่ะ เราขอยืนยันเพราะรายการนี้จะเชิญแขกรับเชิญที่เป็นคนดีมีคุณธรรมจากหลากหลายสาขาวิชาชีพจากหลากหลายองค์กรมาแบ่งปันมาเล่าประสบการณ์มาพูดถึงโครงการดีๆถ้าใครเป็นแฟนรายการจะรู้ว่ารายการนี้ นำเสนอคนดีมีคุณธรรมค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสตรีผู้ประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็มีงานต่างๆมากมายวันนี้นะคะท่านเป็นประธานมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาค่ะขอต้อนรับคุณศิรินา ปวโรฬารวิทยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องกราบเรียนถามว่าวันนี้ในฐานะประธานมูลนิธิดร.เทียมค่ะดร.เทียมโชควัฒนาคุณพ่อทำอะไรให้กับสังคมไว้มากมายวันนี้ท่านมาสานต่อในฐานะประธานมูลนิธิอยากให้เล่าถึงคุณพ่อเป็นการปูให้กับ ผู้ฟังผู้ชมของเราหน่อยค่ะว่าดร.เทียมทำอะไรไว้บ้างค่ะ
คือเมื่อกี้ชอบที่ท่านพูดนะคะ
ค่ะ
คนดีในประเทศไทยมีเยอะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องคนดี เรียนเป็นคนที่พูดกับอาจารย์ว่า คนดีเนี่ยคือคนปกติ
ค่ะ
คนไม่ดีคือคนไม่ปกติ
ค่ะ
ประเทศไทยมีคนดีเยอะมาก
ค่ะ
แต่ความที่เป็นคนปกติก็เลยไม่ค่อยดัง
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แต่เรียนอยู่ในครอบครัวที่ดี มีเป็นคนโชคดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในครอบครัวคุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ปู่ย่าตายายดีหมด
ค่ะ
พี่น้องดีหมดเพื่อนฝูงดีหมดนะคะ
ก็ปลูกฝังดีค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าประเทศไทยจริงๆเป็นประเทศที่มีคนดีเยอะมาก
ค่ะ
สังคมเป็นสังคมของความสุขนะคะเป็นสังคมของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เรียน จำได้แต่ว่าในครอบครัวเนี่ยเป็นการให้
ค่ะ
คุณพ่อสอนให้ให้
ค่ะ
พวกเราเติบโตด้วยคำพูดว่าให้คนอื่นให้มากที่สุดที่จะมากได้
ค่ะ
ช่วยคนอื่นให้มากที่สุดที่จะมากได้
โอ้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คุณพ่อสอนไว้5อย่าง หนึ่งก็คือขยันอดทน
ค่ะ
ไม่เอาเปรียบคน
ค่ะ
นะ รักษาเครดิตคือรักษาชื่อเสียง แล้วก็คบแต่คนดี
อ๋อค่ะ
ไม่ให้สร้างศัตรู
ค่ะ
อันนี้เป็นคำที่คุณพ่อสอนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกรุ่นเราเราก็สอนต่อถึงหลาน แล้วสอนทุกคนที่อยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการพยายามทำก็คือทำสิ่งดีๆให้คนอื่น
ค่ะ
คุณพ่อถือว่าให้เขาก่อน ทุกอย่างต้องให้ก่อน เพราะเรามีความสามารถที่จะให้
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้วให้เขาก่อน
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณพ่อสอนสิ่งที่พวกเรากลัวที่สุดตั้งแต่เด็กก็คือกลัวเป็นคนไม่ดี
อ๋อค่ะ
เพราะคำว่าเวลาไหว้พระนะคะคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าหนูต้องเป็นคนดี
ค่ะ
นะคะเราก็คุกเข่าไหว้ก็บอกว่าหนูขอหนูเป็นคนดีนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราพี่น้องพูดกันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แล้วพอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าเป็นหน้าที่
ค่ะ
แล้วเรากลัวว่าเราจะทำไม่ดีจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ
อืมค่ะดี
เพราะนั้นเราคิดว่าคนโชคดีก็คืออยู่กับสังคมที่ดี
ค่ะ
อยากให้สิ่งนี้เป็นอยู่ในทุกๆครอบครัวในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนสมัยใหม่มาก
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆมาก็เห็นแต่ทำสิ่งที่ดีแล้วเป็นคนที่ ต่อยอดนะฮะเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็พัฒนามีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อนี่ทำบุญมาตลอดนะฮะเพราะเราเห็นมาตลอดเราเลยรู้สึกว่าเรื่องการทำบุญนี่เป็นเรื่องปกติ
อืมค่ะ
เรามีลูกน้องเยอะมากคุณพ่อให้ทุนการศึกษาให้ความช่วยเหลือลูกน้องเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย
อืมค่ะ
ทุกปีคุณพ่อก็ให้ทุนการศึกษาลูกพนักงานนะคะ
ค่ะ
จนเมื่อที่ปีที่ท่านอายุครบ70นะ คุณบุญเกียรติน้องชาย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าทำของตั้งมูลนิธิ
อ๋อ
ให้กับคุณพ่อเป็นกองคุณมูลนิธิดร.เทียมแล้วพวกเราก็รวมกันเลยคุณพ่อก็เอาเงินมาพวกเรารวมกันตั้งเป็นกองมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำทุกปีต่อมา
ตอนนี้มากี่ปีแล้วคะตั้งมากี่ปี
37 ปีค่ะ
37ปีแล้วนะคะก็
แต่คุณพ่อทำบุญมาตลอดนะฮะแต่ปีที่ท่านอายุ70เราก็คิดว่าทำให้เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ เพราะฉะนั้นมูลนิธิดร.เทียมตั้งมา37 ปีแล้วมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไหนบ้างคะ
37 ปีค่ะ ก็อันที่หนึ่งนะเรามีทั้งหมด5วัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งคือการศึกษาหรือเราเรียกว่าการพัฒนาประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาเรามองว่าการศึกษาสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดค่ะ
เพราะเราจะให้ทุนการศึกษา
ค่ะ
ไม่ใช่แต่พนักงานนะให้กับคนทั่วไปด้วย
เด็กยากจนอะไรต่างๆค่ะ
นะคะ เราก็ผ่านกระทรวงศึกษา
ค่ะ
แล้วเราก็ทำมาตลอด
ค่ะ
ก็คือมีการให้ทุนการศึกษาพนักงานลูกพนักงานทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็อันที่หนึ่งแล้วก็ให้อันที่สองคือเรื่องของศาสนา
ค่ะ
ศาสนาก็คือทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบุญกุศลนะคะ
ค่ะ
เราก็ทำอันที่สามก็คือความอะไรโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือ ศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็มีส่วนต่างๆที่เราทำมาตลอดนะคะ
ค่ะ
การทำบุญของ มูลนิธิดร.เทียมเนี่ยก็ทำไปอย่างที่เรียกว่า ทำไปสม่ำเสมอไม่ได้ทำเป็นเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องทำให้มันดังอะนะแต่ที่เราทำประจำคือทำให้ลูกน้อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทุกๆปีเนี่ยลูกน้องก็จะมีโอกาสมารับทุนให้กับลูกเขา
ค่ะ ลูกน้องหรือพนักงานในเครือสหพัฒน์คือเครือ ICC หรือในเครือของ
ในเครือของ
โชควัฒนาทั้งหมดเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่พันคนคะ
คิดว่า หลายหมื่นนะเกือบแสนค่ะ
หลายหมื่นเกือบแสนคนโอ้ค่ะถือว่าเยอะมาก
ค่ะ ก็คือจำนวนเยอะเพราะในเครือนี้มีประมาณ200บริษัท
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะแล้วแต่ละบริษัทก็ส่งคนที่คิดว่าสมควรจะได้รับมา
ค่ะ
เราก็จะเจอเขาด้วยความสุข
อืมค่ะ
เราก็ให้เขาเขาก็มีความสุขนะคะ
ค่ะโอ้มีพนักงานในเครือข่าย 200กว่าบริษัทเกือบแสนคนนะถือว่าเยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
แล้วเราก็ดูแลลูกหลานของพนักงานด้วย
คือตั้งแต่คุณพ่อนะคุณพ่อเป็นคนที่มีลูกน้องแล้วรักเหมือนลูก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆจะเห็นว่าลูกน้องคุณพ่อจะมาหาที่บ้าน
อ๋อค่ะ
คุณพ่อจะสอนลูกน้องตลอด
ว่าคือไม่ได้กดขี่หรือว่าคนละชั้นเพราะฉะนั้นลูกๆก็จะให้ความสำคัญกับพนักงาน
ไม่ค่ะ คุณพ่อพูดถึงเสมอว่า
ค่ะ
คนสำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราให้ได้มากที่สุดคือให้ความรู้กับคน
อืมค่ะ
คุณพ่อเป็นคน ชอบสอนค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณพ่อเองเรียนหนังสือไม่เยอะนะคะเพราะว่าออกมาช่วยคุณปู่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งลำบาก คุณพ่อไม่ใช่ลำบากเพราะอะไรเห็นคุณปู่แก่คุณพ่อก็อยากมาช่วย
ค่ะ
ก็เปิดร้านชำสมัยก่อนคือร้านชำเสร็จแล้วคุณพ่อเป็นคนสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นก็มีคนญี่ปุ่นคนต่างชาติมาคุณพ่อก็เริ่มสนใจว่าคนต่างชาติเขา ใช้วิธีทำมาหากินวิธีไหน
ค่ะ
แล้วคุณพ่อก็รู้จักคนต่างชาติ
อืมค่ะ
ก็เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่อายุ 16-17 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อก็ติดตามเรื่องการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
จากคนต่างชาติคือญี่ปุ่นฝรั่งนะคะสิ่งที่คุณพ่อได้มาคือความที่สร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อจะมีของแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูตลอด
อ๋อค่ะคุณพ่อมีลูกทั้งหมดกี่คนคะ
นะคะ มีทั้งหมด8คนค่ะแต่มี
8คน
พี่สาวจากไป1คน
อ๋อพี่สาวนั้นจากไปตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมคะหรือว่า
ก็นานแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนนี้น้องชายจากไปคนหนึ่งคือคุณณรงค์นะคะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เดียนก็มีพี่ชาย3คน
ค่ะ
แล้วก็มีน้องชาย2คนเพราะเราตอนนี้มี6คนเดียนก็อยู่ตรงกลาง
ค่ะ จากเดิมมี8คนซึ่งประสบความสำเร็จช่วยงานได้หมดแล้วเป็นคนดีทุกคนรักกันพี่น้อง
ค่ะ คือ ก็พี่น้องรักกันค่ะ
ค่ะ
พวกเราไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีปัญหาพูดง่ายๆ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อก็คิดว่าเกิดจากครอบครัวนะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าครอบครัวสำคัญที่สุด
ค่ะ
อยากให้พ่อแม่รักลูกให้มากๆและเอาใจใส่ลูกมากเพราะว่าสิ่งที่เรียนคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ดีก็คือไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีให้ลูกได้ยิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เรียนคิดว่าตัวนี้สำคัญเวลาเรื่องอะไรไม่ดีคุณพ่อคุณแม่จะเงียบหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ไม่พูดดังๆนะคะแต่ถ้าเรื่องอะไรของคนดีของประเทศเนี่ยคุณพ่อจะพูดซ้ำซากพูดให้ลูกรู้พูดให้ทุกคนรู้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของคนดีนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก
อ๋อค่ะ
ในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
คนไหนดีคนไหนเก่งคนไหนใจบุญคนไหนทำอะไรคุณพ่อจะพูด
เพื่อให้ลูกฟังเป็นแบบอย่างให้ซึมซับ
คือไม่ทราบล่ะแต่คุณพ่อทำคุณแม่ทำ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เรียนคิดว่าส่วนนี้สำคัญ
ค่ะ
ถ้าเราได้ยินแต่สิ่งดีๆเราก็จะเป็นคนที่อยากทำตาม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราได้ยินแต่สิ่งไม่ดีเราก็จะรู้สึกหดหู่เรารู้สึกอยากต่อสู้ แต่ถ้าเรารู้สึกสิ่งดีๆมีในโลกนี้มากมาย
ค่ะ
เดียนก็คิดว่าตัวนั้นสำคัญแล้วเดียนก็โชคดีอยู่โรงเรียนดีๆนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนเซนต์โยเซฟเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่สอนเราเป็นคนดี
ค่ะ
โรงเรียนเตรียมไปเมืองนอกทุกอย่างเนี่ยพวกเราโชคดีทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เดียนคิดว่าส่วนนี้สำคัญค่ะ
พอรุ่นลูกเนี่ย 8คนพอรุ่นหลานตอนนี้กี่คนแล้วคะรุ่นหลาน
ล้าน 17ค่ะ
หลาน17แล้วทุกคนก็ทำงานช่วยอยู่ในบริษัทในเครือต่างๆ
ก็ช่วยบ้างไม่ช่วยค่ะเพราะบางไม่ช่วยบางคนไม่อยากทำ
อ๋อมีบางคนก็แยกไปต่างหาก อ๋อก็มีเหรอคะเขาแยกไปต่างเออ
<laughs> ค่ะเขาก็อยากทำสิ่งไม่ได้หมายความว่าพวกเราก็ยังเป็นครอบครัวโชควัฒนาอยู่
ค่ะ
เราก็รักกันเหมือนเดิมอ่ะแต่เราไม่จำเป็นต้องทำงานเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นในหลาน17คนมีบางคนไม่ได้ทำในเครือบริษัทก็โอเคนะคะ
นะคะ ไม่ต้องทำค่ะก็ครึ่งๆแหละ
ค่ะ
คือจริงๆตอนนี้กลับมาคุณพ่อก็ไม่ได้บังคับให้ต้องทำในเครือ
ค่ะ
คุณพ่อบอกว่าทำอะไรก็ได้
อืมค่ะ
แล้วคุณพ่อก็ช่วยให้ตั้งตัวได้
อ๋อค่ะ
คุณพ่อจะไม่ค่อยได้บังคับค่ะ
ว่าต้องมาทำงานบริษัททุกคนอ๋อค่ะ
ถ้า ไม่ใช่ เราก็ตั้งบริษัทแล้วคุณพ่อก็ให้เงินมาตั้งบริษัท
อ๋อค่ะ
แล้วคุณพ่อก็จะช่วยไม่ใช่เฉพาะลูกหลานนะ
ค่ะ
ลูกน้องด้วย ลูกน้องคุณพ่อก็ตั้งบริษัทร่วมทุนกับลูกน้องจนลูกน้องเป็นใหญ่เป็นโตมีเงินมีทองเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่คุณพ่อทำเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ลูกๆค่ะ
ค่ะ
เราก็ดีใจเพราะว่า เดียนคิดว่าตัวอย่างของพ่อแม่สำคัญมาก
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเรามีตัวอย่างที่ดีเยอะมาก
ค่ะ
พ่อแม่เราเองแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ราชวงศ์จักรีสร้างคนเป็นคนดีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะสร้างคนเป็นคนเก่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่เดียนอยากให้ทุกคนนึกก็คือว่า เราต้องสร้างตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ตลอดไป
ค่ะแล้วมูลนิธิดรเทียมค่ะมีภารกิจหรือมีกิจกรรมที่ช่วยเหลือในส่วนไหนบ้างคะที่ทำมาเช่นในช่วงโควิดหรือว่าการให้ทุนการอะไรทำอะไรบ้างคะเห็น
โอ้ ตอนช่วงโควิดนี่เรื่องใหญ่มากค่ะ
ว่าเราจะได้ insert เข้าภาพกันค่ะ
ในช่วงโควิดเนี่ยเรามาทำเรื่องการแพทย์
ค่ะ
นะคะเราทำเรื่องเสื้อหมอนะ PPE ทำเรื่องของเข็มฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
ทำเรื่องของยา
ค่ะ
ฟ้าทลายโจร
อ๋อค่ะ
เราแจกไปตามโรงพยาบาลต่างๆมากมายอันนี้มีรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
เดี๋ยวเขาจะ insert เข้าภาพไปค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือให้แล้วเราก็ทำอาหารแจกนะอาหารเครื่องดื่มไปตามโรงพยาบาลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนั้นก็ทำประมาณ3ปีนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นปุ๊บเราก็ทำเรื่องของการแจกอาหารทำเรื่องของการแจกเครื่องมือการแพทย์
ค่ะ
นะคะ
หน้ากากอนามัยค่ะ
ตามชุมชนค่ะหน้ากากอนามัยเสื้อคลุมต่างๆเราก็แจกเพราะว่าเรามองว่าเรื่องนั้นสำคัญช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราตกใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นวิกฤตใหญ่เพราะสิ่งที่เราช่วยได้ก็คือ
ค่ะ
แก้ปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เราก็หันมาสนใจเรื่องการแพทย์เลย
ค่ะ
นะเราบริจาคเยอะมากเรียกว่าเกือบทุกเดือนทุกอาทิตย์เนี่ยบริจาคตลอด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะช่วงนั้นก็คือทำอาหารแจกโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แจกคนจนด้วยแล้วก็แจกเครื่องมืออะไรเครื่องมือแพทย์ทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้ทำมากค่ะตอนช่วงโควิด
ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการช่วยองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่องมาตลอดค่ะ
โหเยอะค่ะ คืออันนี้แล้วแต่ว่าเราพบอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ที่ทำประจำมากๆคือเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
เรามอบทุนการศึกษาตลอดนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกปีแล้วก็มีการเรียกว่ามอบทุนการมีกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างช่วงที่อย่างนี้ค่ะที่ใส่เสื้อตัวสีฟ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำเรื่องของสุขภาพ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสนใจที่จะช่วยคนทางผู้ใหญ่นะคะให้แข็งแรงมีความสุข
ค่ะ อ๋อค่ะ
เรามองว่าสุขภาพดีมีความสุข
ค่ะ
เราจะทำยังไงคนไทยทั้งหมดเนี่ยมากที่สุดให้มีสุขภาพดี
ค่ะ
เราให้ทางวิชาการด้วยนะคะ
ค่ะ
เราพยายามมองว่าสุขภาพดีเนี่ยเกิดได้ยังไง
ค่ะ
เช่นเกิดได้ทางกายเราจะรณรงค์ยังไงให้คนลุกขึ้นออกกำลังกายเกิดขึ้นทางจิตทำยังไงให้คนจิตใจนี่มีความสุข
ค่ะ
เกิดขึ้นในสมองเพราะนั้นทำยังไงให้เขาเล่นกีฬาสมองได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราค่อนข้างมีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งนะคะมูลนิธิดรเทียมใช้งบประมาณในการ บริจาคหรือช่วยสาธารณกุศลเนี่ยเป็นปีแล้วตกประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เยอะเกิน10 ล้านนะคะ
เกิน10 ล้านทีนี้
ค่ะ
เงินที่หาได้หรือเรา raise fund นะคะจากไหนคะเราต้องมีกฎเกณฑ์ไหมเพราะว่าลูกทุกคนหลานทุกคนต้องเอาเงินมาช่วยบริจาคเพราะว่าเราไม่ได้จัดกิจกรรมเพื่อจะ raise fund หรือหารายได้จากคนอื่นเราได้จากเงินจากของบริษัทหรือว่าส่วนแบ่งยังไงคะเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนจะกังวลว่าเศรษฐกิจแล้วก็บ้านเมืองการเมืองไม่นิ่งเนี่ย raise fund ของ non-profit organization เนี่ยหายากมากทีนี้มูลนิธิดรเทียมเนี่ยค่ะได้เงินตรงนี้จากไหนคะ
คือตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อ
ตั้ง
ตั้งกองพวกเราก็เอาเงินที่พวกเราอยากทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อก็ให้มากองหนึ่งนะคะ
มาลงขันกันถ้าผู้คนโบราณบอกลงขัน
แล้วใครอยากทำบุญก็มาลงนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อย่างแล้วก็ทุกบริษัทเวลากำไรก็แบ่งมา
อ๋อค่ะแต่ไม่ได้กฎเกณฑ์ไม่ได้กฎเกณฑ์
นะคะ ก็ไม่ได้แบ่งไม่ได้มีกฎเกณฑ์ไม่ให้ก็ได้
ค่ะ
แล้วอย่างพวกเราวันไหนวันเกิดใครนี่เราก็ทำบุญกันไป
อ๋อค่ะ
ช่วยกันไปแล้วแต่เรานะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปขอคนภายนอกไม่ต้องไปจัดเดินวิ่งหาเงินมาไม่ต้องเลยเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ขอค่ะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราก็ทำกันว่าแต่ละปีก็คือแล้วแต่ความสุขอันนี้คือวันดร.เทียมนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือวันในเนี้ยเป็นหลานหมดเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
รู้สึกจะเป็นไม่ใช่ค่ะนี่คือกรรมการบริษัทนะคะ
ค่ะ
ที่เรามอบทุนให้กับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นบริษัทในเครือนะคะ
ค่ะ
มามอบทุน 20,000 ก็มีกี่หมื่นก็มีนะคะ
ค่ะ
บริษัทในเครือที่คือวันนี้เป็นวันที่คุณพ่อจากไป
วันดรเทียมคือวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่28นะคะ
อ๋อ 28 มิถุนาอ๋อเป็นวันที่คุณพ่อ
28 มิถุนาคุณพ่อจากไป29มิถุนา
อ๋อค่ะค่ะ
29มิถุนายนนะคะ
ค่ะค่ะ
คนนี้ก็มามอบคนนั้นก็มามอบนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เราก็รับทีเดียวปีละหนเดียว
ค่ะ
นอกจากวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาให้มาพิเศษนอกนั้นก็มารวมกันมอบตรงนี้นี่คือกรรมการบริษัททั้งหมดนะคะ
อ๋อค่ะ
มีหลานก็มีพนักงานอาวุโสไม่อาวุโสยืนอยู่ข้างหลังนี่คือคุณบุญเกียรติค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่เป็นคนตั้งมูลนิธินะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็รับทุน
ค่ะ
นะแล้วก็สะสมมาแล้วก็ใช้ไปแล้วก็รับมาไม่ได้รณรงค์เรื่องอื่นเลย
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้น
นะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าสายป่านเราจะหมด มูลนิธิดรเทียมสามารถที่จะช่วยเหลือให้ทุนการศึกษาช่วยเหลือเรื่องการแพทย์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้อย่างตลอดไปไม่ต้องบอกโอ๊ยวันนี้ เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีละไม่มีเพราะว่าเราบริหารจัดการกันตรงนี้ถูกไหมคะ
คือเราก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็มองความเหมาะสม
ค่ะ
อะไรที่ถูกต้องเราก็ทำ
ค่ะ
แล้วเราคิดว่ากองทุนเรามีมากพอ
ค่ะ
เราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเลยไม่มีใครกินเงินเดือนอะไรเลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็ช่วยกันค่ะ
ทุกคนทำเป็นการกุศลหมดเพราะนั้นเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกบริษัทที่เขามีกำไร ปีนึงเขาก็มาให้หนหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ แล้วพวกเราเองใครวันเกิดหรือวันอะไรที่อยากทำบุญก็มาให้
ค่ะ
ทางเราก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ให้มาเอง
ค่ะ ในส่วนตัวของคุณศิรินาเองก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะลองเรียนถามว่าในส่วนตัวเนี่ยค่ะมีแนวคิดยังไงในการดูแลครอบครัวลูกแล้วก็จนเผื่อแผ่มาถึงสังคมอะค่ะเพราะอย่างน้อยคนดูรายการอยู่ก็อาจจะเอาเป็นแนวทางเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเพราะว่าคนทุกคนนะ บางทีวิธีคิดเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเขา มีตัวอย่างหรือมีแบบอย่างหรือได้เอาแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จไปเป็นแบบอย่างก็อาจจะทำให้เขาหลุดพ้นหรือเขารอดอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แชร์ตรงนี้กับท่านผู้ชมรายการค่ะว่า
คือคิดว่าครอบครัวเราถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาให้เป็นคนดี
ค่ะ
แล้วหน้าที่ของพวกเราคือการให้
ค่ะ
เรามองว่าเราเนี่ยเกิดมาโชคดีกว่าคนอื่นถ้าเราช่วยคนอื่นได้มากเท่าไหร่เราควรจะช่วย
ค่ะ
นะคะแต่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องที่ต้องช่วยให้มันวุ่นวายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสิ่งที่เราช่วยก็คือเราต้องมีจิตใจที่ดีกับคนที่เราคบนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นอะไรที่ลำบากเราต้องช่วย
ค่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยลูกน้อง
ค่ะ
ช่วยใครก็ได้ไม่ใช่ต้องเงินอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าเผื่อเราเห็นใครทำผิดเราต้องบอก
อ๋อค่ะ
ถ้าเราเห็นใครทำไม่ ความรู้ไม่ถึงเราก็สอนเพราะนั้นหน้าที่ของพวกเราในครอบครัวเราหรือบริษัทเราเราพยายามสอนลูกน้องให้เป็นคนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนดี
อืมค่ะ
เรามองอยู่ตลอดเวลาการสอนคนเป็นหน้าที่ของ หัวหน้าทุกคน
ค่ะ
นอกจากพวกเราแล้วตอนนี้เรียนพวกเราก็พยายามสอนให้ลูกน้องสอนต่อ
ค่ะ
ไม่ใช่พวกเราต้องสอนอย่างเดียว
ค่ะ
คุณเป็นหัวหน้าแล้วคุณมีหน้าที่สอนคนอื่น
ค่ะ
เรียนจะพยายามพูดกับทุกคนว่า เมื่อคุณโต คุณจะต้องสอนคนอื่นให้ได้ความจริงคุณเรียนเป็นสวอยู่ตอนนี้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะอ๋อตอนนี้ยังเป็นสวอยู่ด้วยเหรอคะอ๋อ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้อยากจะเล่าไปนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
เรียนทำเรื่อง generation ของคนในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เรามีทั้งหมดไม่ใช่ของประเทศไทยของโลก
ค่ะ
ก็มีอยู่ประมาณ7 generation
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็น8เพราะว่าเราเรียก generation โควิดอีกอันหนึ่งนะคะแต่ละเจนนิสัยไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรียนก็เลยตั้ง
ตอนนี้ถึง Gen ที่เท่าไหร่แล้วคะ Gen X Gen Y Gen อะไรแล้วคะ
ตอนนี้เป็น
Gen Z
ไม่ได้ถึงนะแต่ละเจนเนี่ยหมายถึงเกิดในยุคไหน
อ๋อค่ะค่ะ
เช่นคนที่เกิดในยุคโควิดเนี่ยมีอายุแค่สัก 2-3 ปี
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีอะไรแต่พ่อแม่ต้องรักนะคะ
ค่ะ
ส่วนเจนอัลฟาเนี่ยจะมีอายุ2-10
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าเจนอัลฟา
ค่ะ
เราต้องสอนให้เขามีคุณธรรมอันดับที่ 1เรียนก็จะมีคณะกรรมการทำงานอันนี้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพื่อสอนให้มีคุณธรรมคุณธรรมมี5ประการที่เราตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ใช่ตั้งนะฮะตาม1คือกตัญญู 2คือมีวินัย
ค่ะ
3คือซื่อสัตย์ตามศาสนา4คือในหลวงรัชกาลที่9สอนให้เราพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
รัชกาลที่10สอนให้เรารู้จักคำว่าจิตอาสาคือน้ำใจคนไทยเพราะนั้นอันนี้เราถือว่าเป็นคุณธรรมของคนไทยเป็นอัตลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราได้ยื่นให้รัฐบาลนะฮะ
ค่ะ
ให้ทำให้ได้
ค่ะ
แล้วเราก็ให้ generation แรกนะฮะ
ค่ะ
คืออัลฟาต้องเอาสอนตรงนี้ให้ได้เรามีคณะทำงานที่จะศึกษาแล้วทำกิจกรรมเพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนมีคุณธรรม
อืม ค่ะ
กลุ่มต่อไปเนี่ยเป็น
เพราะฉะนั้นอัลฟาที่จะเน้นย้ำก็คือ1ให้เป็นคน
คนกตัญญู
กตัญญูก่อนอันแรกเลยค่ะ
ทุกๆเรามองว่าอัตลักษณ์คนไทยทุกอายุ
ค่ะ
จะต้องเป็นคนกตัญญู
กตัญญูอันที่ 2
อันที่สองคือต้องมีวินัย
มีวินัยค่ะ
อันที่สามต้องซื่อสัตย์
ค่ะ
อันที่สี่พอเพียงและจิตอาสา
พอเพียง และจิตอาสา 5 เลย
อันนี้เรามองจากรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
รักชาติเมื่อไหร่คุณจะต้องเป็นคนดีคุณต้องรักชาติรักคุณพ่อคุณแม่รักคนที่มีพระคุณรักคนนะคะ
ค่ะค่ะ
กตัญญูช่วยเหลือเขากลับไป
ค่ะ
นะมีวินัยในการอยู่ร่วมกันส่วนศาสนาสอนให้เราซื่อสัตย์เรามี5 ศาสนาในเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ทุกศาสนาสอนให้เราซื่อสัตย์หมด
ค่ะ
ส่วนรัชกาลที่9พอเพียง
ค่ะค่ะ
นะคะคือความสมดุลคือ balance
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องมากกว่าคนอื่นเราให้เหมาะสมกับตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่มากไม่น้อยความเหมาะสมส่วนรัชกาลที่10คือน้ำใจคนไทยที่จะให้กับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเรามีตัวนี้ที่เราพยายามสร้างเป็นอัตลักษณ์คนไทยเรามีอยู่แล้วคนไทยส่วนมากเกือบ
ค่ะ ค่ะ
99% มีส่วนนี้อยู่
ค่ะ
เราก็พยายามสอนตั้งแต่เด็กๆไปเลยเพื่อให้เด็กๆทุกคนรู้จักสิ่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนต่อมาคือ Gen Z Gen Z เนี่ยเป็น
อืม
Gen ที่ เกิดมาพร้อมมือถือ
อืมค่ะ
เราก็เลยให้เขาคิดดี คิดดีทำดีเพราะนั้นคนดีต้องคิดดีทำดีเราก็พยายามให้เขาทำไอ้คลิปทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆมาส่ง
ค่ะ ค่ะ
พยายามสอนให้เขาทำเทคโนโลยีที่ดี
ค่ะ
ส่วนคือ Gen Y ปุ๊บก็คือประมาณ 25-40 กว่าถึงเป็น generation ที่
ค่ะ
ทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ใจร้อนมาก
ค่ะ
เราก็บอกเขาว่าคนดีมีโอกาสนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อคุณเป็นคนดีโอกาสดีๆจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ส่วนพอเป็น Gen X ปุ๊บนี่50 เขาบอกเขาเลยว่า คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวหน้าที่ก็จะต้องสอนคนอื่นให้เป็นคนดี
ค่ะ
เพราะ Gen X ต้องเป็นผู้ให้ความรู้คนอื่น
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ Gen X นี่ก็มี10ล้านคนในประเทศนะ
อ๋อค่ะ
15ล้านค่ะ15 ล้านคน
แล้ว Gen Y มีเท่าไหร่คะ
Gen Y 17 Gen Y ที่ลงคะแนนเยอะๆเนี่ยก็ 17 แล้วก็
17 ล้าน ค่ะ 7 ล้าน
Gen X 15 ส่วนที่เหลือก็
ค่ะ
Baby Boom
อ๋อ
Baby Boom ก็คืออายุ60นะคะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าคนดีต้องสุขภาพดีเพราะเราก็พยายามทำเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาเป็น Silent Generation คือกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ
ค่ะ
กับจุด Greatest แล้วเรา Silent เนี่ยจะเป็นช่วงสงคราม
ค่ะ
เพราะช่วงนั้นกลุ่มนี้จะค่อนข้างเงียบนิดนึง
อ๋อค่ะ Silence
นะคะเรามีประมาณ3ล้าน
อ๋อค่ะ
ส่วน Greatest เนี่ย Greatest คืออายุ เกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่2 ก็จะมีอยู่ประมาณ
อ๋อค่ะ
30,000 คน
อายุประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
แล้ว 97 ถึง 100 120
โอ้ มี30,000คนเลยเหรอคะ <chuckles>
ฮะ แล้วตอนนี้กำลังเช็คอยู่ว่าคนเกิน100มี 20,000 คนทั่วประเทศไทยนะ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นคนไทยเนี่ยมีคนมีอายุยืนพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เรียนก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แต่เราต้องการให้คนไทยทุก generation เป็นคนดี
ค่ะ
ก็พยายามจะทำให้สำเร็จ แล้วคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คงดีใจ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราคิดถึงคำสอนคุณพ่อคุณแม่ เรารู้ว่าสอนเราให้เราเป็นคนดีมาตลอด
ค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอีกหนูต้องเป็นคนดีนะ
ค่ะ
ทุกคนเวลาไหว้พระตรุษจีนหรืออะไรก็ตาม หนูต้องเป็นคนดี
ค่ะ
เวลาให้เงินเราเราก็ต้องเป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะ
ท่านผู้ชมคะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะคะเกือบ30นาทีกับคุณศิรินา ปวโรฬารวิทยาประธานมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาได้แบ่งปันเรื่องดีๆแนวคิดดีๆนะคะซึ่งได้รับการปลูกฝังจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งคุณพ่อคือดร.เทียมโชควัฒนาถ้าท่านฟังแล้วท่านจะเห็นถึงทางออกแล้วก็เห็นถึงปัญหาด้วยว่ามันเกิดขึ้นจากการปลูกฝังจากแนวคิดจากสิ่งแวดล้อมจากความ ไม่มีระเบียบวินัยความไม่กตัญญูนั่นมันจะวนกลับมาให้เห็นเลยค่ะว่าทำไมปัญหาต่างๆถึงเกิดขึ้นวันนี้นะคะ คุณศิรินานะคะได้มาจริงๆแล้วเหมือนมาชี้ช่อง ถึงการที่จะอยู่อย่างไรในสังคมให้มีความสุขจากที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังจากการที่ปฏิบัติตัวรักชาติศาสน์กษัตริย์รวมทั้งต้องยึดหลักแนวคิดนะคะใน5อย่างในหลายๆด้านที่คุณศิรินาพูดมานั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยคุณศิรินานะคะก็คือทายาทของสหพัฒนพิบูลแล้วก็อีกหลายบริษัทเครือ200กว่าบริษัทคงจะเห็นแล้วนะคะว่าคนดีมีอยู่จริงค่ะครอบครัวดีตระกูลดีมีอยู่จริงค่ะไม่ใช่เรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องต้องเอามา โฆษณาแล้วบางทีนะคะทำอะไรช่วยอะไรใครเนี่ย ดิฉันสัมผัสมาแล้วนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นคุณบุญเกียรติโชควัฒนาหรือพี่ๆน้องๆของคุณศิรินานั้นก็ไม่ได้มาทำ PR ถ่ายรูปประชาสัมพันธ์เลยค่ะก็ทำกันเงียบๆแล้วก็ช่วยคนเงียบๆใน3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการรวมทั้งแฟน YouTube ของเราด้วยมีทั้งในประเทศต่างประเทศเยอะมากเชิญเลยค่ะ
คืออยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนมีความสุขนะคะ อยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างของโลกที่มีคนไทยที่เป็นคนดีมีความสุขเน้นอยากให้เมืองไทยเนี่ยมีเป็นสังคมที่ทุกคนอยากมาอยู่ด้วยเพราะเราเป็นคนดี ความสำคัญของการเป็นคนดีนี่สำคัญมากนะคะ นอกจากตัวเรามีความสุขคนรอบๆข้างเรามีความสุข การเป็นคนดีคือเป็นคนให้นะคะ อะไรที่ให้ซึ่งกันและกันได้ไม่ใช่เงินนะคะ ให้ด้วยใจน้ำใจเป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยมีอยู่แล้วเด่นอยากให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยมองทุกอย่างในแง่ดีเป็นพลังบวก อยากให้พ่อแม่รักลูกนะคะ อยากให้เพื่อนรักกัน อยากให้โรงเรียนเนี่ยสอนเด็กในทางดีๆทั้งหมด อยากให้ผู้ใหญ่มองทุกคนให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นอัตลักษณ์ของคนไทย ถ้าเราช่วยให้คนไทยเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่ดี ช่วยให้คนไทยทุกคนซึ่งมีอยู่แล้วนะคะคนไทยส่วนมากดีหมดเพียงแต่ไม่ค่อยดังนะคะอยากให้คนไทยที่เป็นคนดีเป็นคนดังด้วยแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับคนอื่นอยากให้พ่อแม่รักลูกให้มากๆนะคะพี่น้องก็รักกันนะคะแล้วครูก็รักนักเรียนนักเรียนก็รักครูเพื่อนฝูงรักกันสิ่งเหล่านี้อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขนะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกค่ะ
ค่ะ ต้องถือว่าเป็น ประโยค ที่ดีๆนะคะทิ้งท้ายก่อนจบรายการรวมทั้งทำให้ประเทศที่ใครๆบอกว่าประเทศไทยมีดีทุกอย่างเลย <laughs> มีสถานที่สวยงามมีอาหารอร่อยมีคนที่มีน้ำใจมีทุกอย่างเลยยกเว้นการเมืองที่วุ่นวายตลอดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นเราต้องแก้ที่ตัวเราครอบครัวเราพ่อแม่ดูแลลูกให้ดีปลูกฝังลูกพูดสิ่งดีเมื่อกี้ตอนต้นคุณศิรินาพูดเลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะพูดเรื่องดีของคนอื่นให้ลูกฟังจะไม่พูดเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นลูกก็จะได้ฟังผ่านว่าคนนี้เขาดีจังเลยคนนี้เขาใจบุญคนนี้เขาทำเรื่องดีเพราะฉะนั้นเมื่อปลูกฝังลูกฟังแต่สิ่งดีลูกจะมีเจตนคติที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ ใครที่ดูรายการรักเมืองไทยในวันนี้คงจะได้เรื่องดีๆแนวคิดดีๆจากคนดีๆจากครอบครัวดีๆขอเป็นกำลังใจให้นะคะและต้องขอบพระคุณแทนคนไทยอีกเยอะแยะที่มูลนิธิดร.เทียมแล้วก็ลูกๆดร.เทียมมาถึงรุ่นหลานเนี่ยยังให้อะไรดีๆกับสังคมค่ะท่านผู้ชมคะรายการของเรา
ขอบคุณค่ะ
อยากจะ ให้ทุกท่านนะคะได้อะไรจากการดูรายการในวันนี้ ท่านดูรายการจบแล้วคงต้องหันกลับไปถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรดีๆให้กับครอบครัวก่อนเป็นอันดับหนึ่งเราจะทำอะไรดีๆให้กับชุมชนที่เราอยู่ได้เป็นอันดับสองเราจะทำอะไรดีๆให้กับประเทศชาติได้เป็นอันดับสามถ้าหากท่านทำแล้วคิดแล้วทำคิดแล้วทำกับครอบครัวกับชุมชนกับประเทศชาตินั่นคือสุดยอดของคนดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะอย่าลืมนะคะ รายการของเราจะนำคนดีๆมีคุณธรรมและนำประสบการณ์ดีๆโครงการดีๆเรื่องดีๆมาเสนอให้ท่านทุกๆวันศุกร์และวันจันทร์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณจริงๆสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ